สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฮั่น-จียอนเพิ่งตรวจสลากกินแบ่ง200ใบฮั่นกับจียอนผลัดกันตรวจผลสลากกินแบ่งรัฐบาลตรวจไปตรวจมาผิดหวังอยู่หลายรอบแต่สุดท้ายจียอนและฮั่นถึงกับอึ้งเอามือปิดปากตัวเองจนทีมงานรีบเข้ามาดูก็ตกใจเห็นผลตรวจสลากแจ้งว่าถูกรางวัลที่หนึ่งจียอนรีบหยิบลอตเตอรี่มาตรวจสอบใหม่แต่ก็หาไม่เจอจียอนถึงกับถามฮั่นที่รักกรอกเลขผิดหรือเปล่าก่อนฮั่นเฉลยแกล้งจียอนทำแฟนสาวถึงกับโวยลั่นเรียกที่รักเสียงดังบอกทำไมทำแบบนี้ฮั่นหัวเราะชอบใจใหญ่บอกอารมณ์คนถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นแบบนี้เหรอฮั่นบอกแฟนสาวด้วยว่าซ้อมไว้ก่อนเผื่องวดหน้าถูกจียอนถามกลับยังจะซื้ออีกเหรอโดยฮั่นถามจียอนว่าเมื่อกี้คิดอะไรอยู่เจ้าตัวบอกว่าคิดว่าต้องทำบุญก่อนแล้วก็ให้แม่แล้วก็เก็บฮั่นหัวเราะถามว่าแต่เมื่อกี้เป็นเงินเขาไม่ใช่เหรอตัวเองจะเก็บไปไหนจียอนบอกว่าจะเก็บไว้ให้สรุป200ใบไม่ถูกเลยงวดหน้าจะซื้ออีกหรือไม่ตามไปดูกันเลยเรียกได้ว่าคู่นี้เขาน่ารักมุ้งมิ้งกันตลอดเลยเอาใจช่วยงวดหน้าเอาใหม่ครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ